เข่งอยู่ตัวนี้ เออแม่แล้วแม่แล้วแม่แล้ว แม่แล้วพี่น้องเอ้ย ตัวนี้นะ โอ้โห ตัวเติบเด้อพี่เด้อ
ว้า โอ้ห้าตัวหกตัวแล้วนี่
โอ้ บ่าวเสื้อนุ่งเสื้อสีแดงมาน้ำมันเว้ยมาน้ำเสื้อจ้าละผุดเลยโอ้โหบาปไปพุ่นอยู่กลางเว้ย กลางตรงหน้า
คนก็ดิ้น
ค่อย
กระเดียวรถค่อยกระเดียวรถค่อยก็ยันมันน้ำมันนะ
สองขับไม่ได้บ่
แพ้มือซ้ำคำเลยสิ
เอาหมดเลยบงเอามาอีกบง
มีหมอนะ บ่เพิ่นบ่ด้วยเพิ่น ไปละ บ่
ตอนอ้ายเขาบอกนะว่า
สบายดีอยู่ดีมีแหงทุกทุกคน สวัสดีตอน หัวค่ำนะคนเลย ตอนนี้ก็ประมาณเจ็ดโมงปลายแปดโมงยัง มายามเบ็ดบัดนี้ เออเข่งอยู่ตัวนี้ เออแม่แล้วแม่แล้วแม่แล้ว แม่แล้วพี่น้องเอ้ย ปลาดุก ปลาดุกหนา อ่ามาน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  ส่งมานส่งมานส่งมาน เท่าไร ได้เบิ้ลบนเซอร์เจ้า ได้บนเซอร์อยู่บ่ โอ้ยเมียมากระตุกเว้ยตุกตุกอยู่เทงอยู่ โอ้วับไปสิ นี่เรียบร้อยนี่กะ โอ้หลุด โอ้ย หลุดตัวนี้นะ สองตัวแล้วได้ทุกคน ปลาคอตัวหนึ่งปลาดุกตัวหนึ่ง ลานใส่มาตำลังเอ ลานใส่พุด ไปยามไปยามไปยามไปเรื่อยๆยามไปเรื่อยๆ อยู่เรื่อยหลังนี่ นี่พุด นี่ ปลาดุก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  แบบนี้นี่ โอ้โหบาปไปพุ่นอยู่กลางเว้ย กลางตรงหน้า
คนก็ดิ้นงานกันไป
เอาเอา ถือถือถือ มาลุ้นกันเบื้องล่างนี่ เป็นอะไรคือว่าเข่งอยู่ได้ โอ้ย เมียไม่กระไร ได้เลย โอ้ยจมโปม <laughs> ไปไปอย่าไม่อย่าไม่เรื่อยอย่าไม่เรื่อย เชื่อได้ มีพิษวังมีพิษวังหลังนี่ โอ้ยตายแล้วหยั่งเด้อ ไปได้ไปตายแล้ว
โอ้อะไรปิ้งนุ้น
เอา
มัน
ว้าว เธอแต่หัวแรงตัวนี้นะมันจะตายเลย
อืมได้สู้
พอได้ปนอยู่พอได้ปนอยู่พี่น้องเอ้ย
อืม
ทุกคนเชิญที่กันได้ มีถืออะไร ยัง มีถือมีถือ นี่ล่างนี่
นี่มีผิดหวัง
ล่างนี่มีผิดวางล่างนี่ เฮ้ย เฮ้ยเราจะคน มันเก็บไว้มันดึกนี่ ตัวเตอร์ตัวนี้นะ โอ้โห ตัวเตอร์เด้อตัวนี้เด้อ
ว้า โอ้มัน
ปลาดุกนะ เอา จากตัวละพุทธ
โอ้ห้าตัวหกตัวแล้ว
โอ้ บ่าวเสื้อมึงเสื้อสีแดงมาน้ำมันเว้ยมาน้ำเสื้อจ้าละพุทธเลย
โอ้
เสื้อเบอร์นั้นมันอยู่ป่ะ
คอย โอ้แมนยูแทน
มีแต่กากเด้อมันอยู่เด้อ
นี่
มาแล้วมาแล้วน้องเอ้ย คอยว่านะถังน้ำเนี่ยไม่ผิดหวังทุกคน
โอ้คือเสียงแปลกๆก็ถึง
มีได้ เท่าไหร่ ได้เบอร์ นี่
นี่
<laughs>
เอาไปเลย เด็กจะพิชิตเธอพวก
ฮัลโหล มึงเยอะมันก่อน ช่วยหยุดไปหนึ่งกิน ลุดมันจาก โอ้มันหากระคิดนะ
อืม มันลุกแล้ว
หากระคิดทุกคนตัวนี้ จุได้โอ้เสียดายเลยคนตัวนี้นะลุดมันหาก็กินได้นะ
ยังบักใจแล้วก็ยัง
ในเมื่อกี้นี่ก็มันมันอุ้มอุ้มเมื่อกี้นี่คือมันลุก
นี่ลุดตัวนี้ก็ ดึงยวดละบัดหนึ่ง
บักใจเขาเบิ่ง
เนาะนี่เรา
เฉยๆได้ตัวเลย มันได้พด
โอ้ห้าตัวนี่
โอ้
ปลาคอตัวหนึ่ง บักเยอะปลาคอกะ
มาคนมาเนี่ยมาอยู่แล้วนะ
เนี่ยคือ
เห็นบ่ตามกลาง ก็คือหนานะโอ้โหวับอยู่
มันอันนั้นคือเด้อมัน เองมันสวบ
พอปะ อย่างเขาบอกอย่างนะ
เอาไปไหน
เลย เองมันสวบ
เออเสียมันโซ่กลาง ก็คือหนาปะนะ พอปะ เฮาไปพักอยู่เที่ยงคนเขาหนึ่งประมาณสามสิบนาที ออกมาเมย
อืม
ได้แต่ปลาดุก ปลาคอได้ตัวเดียว
ปลาคอได้ตัวเดียว
เป็นเบ็ดบอส
โอ้ยังเป็นอยู่ได้ปลาคอ
คือว่ามันตาย
โอ้หมดถูกเลย
เป็นหรออ๋อดู เสียนอยู่แล้วเลย พอแต่ก็เสียนป่าอยู่แล้วพูดเลย
สัมปลาคอนี่ จิ๊บจิ๊บ ได้กันนำ
เบ็ดก็
โอ้มันไม่ได้เลย
มันเหยียบเบ็ดนี่
หืม น้ำเสือพด เนี่ยฮานั่นปลาเค็งอะไรอยู่ฮานั่น หาหาหม้อนะ
เราบอก
ไปเอ้ย
ไปแล้วบ่
นี่นี่
ตายแล้วนะ
คือมันกินอย่างอยู่ใดยังไม่ได้ครับแล้ว มันอย่างไว้ซื่อ
มันกืนเบ็ดพวกเงือบมันตาย
ปลาคอยังไม่ตายได้ดีจับตายไปกินยังอ่ะ
ถ้าอีกยามอีกแบบนึงยังกิน
ดังมันก็จะกินเขาสบายเยอะเลยพุด
เอาละมือกัน โอ้ยฉันนี่
อย่างที่ วัวดาววัวดาว
ยัง
โอ้ปลาคอตัวนี้ดองมีว่าวเลย
อย่าไปรอบนึงก่อน
บาดแล้ว
วันนี้เราก็จะมาหาไอ้โคไปกิน ร้านสายเพิ่นจะกินเขา นี่เราเลือกเอาตัวตายไปกิน ตัวตาย
นี่เลยได้นี่
เอาสามตัว สี่ตัวเนาะโอ้ยอย่างนั้นแต่เลย เลือกตัวผู้มันนั้นตัวใหญ่ๆตัว
ยังเลย อ่ะ เอาใช่ตัวแม่นะตัวใหญ่อยู่
นี่เอาได้กินสี่ตัว
ตัวเป็นไง
เขาจะมาปิ้ง ปิ้งแน่ต้มแน่
ป้น
ต้มป่น
คนห้องกี่งูน่ะ
อืม
อ่ามือพลับโบ
ปลาดุก
ที่ไหนจะไม่ที่ไหนจ้ะ
ลาบปลาข้อ
ผมจะ ฮะ แต่ก็
ตับตับก็ได้
ฮัลโหล
ที่เดิน แต่ก็ปักปื้แต่ก็เชื่อเบ็ดอ่ะ
เสื้อไม่รู้เสื้อ
แต่บอกใครดูแต่
มันกินดูบ่ เขาเชื่อเพื่อเชื่อแต่เขาเคยเชื่อมา
ก็เดินก็กินห้อยก็กิน
เอาเป็นฮอชลี่นี่
เออห้อยเขาห้อย
ใครเลย มันขี่รถเพื่อ
ตัวค่อย
กระเดียวรถค่อยกระเดียวรถค่อยก็ยันมันน้ำมันนะ
เบาแพ้น้อยครับ เบาเผินเพิ่นมาเอาสมค่อยเดี๋ยวก่อน สมค่อยนั้นรถจะค่อยเพแล้วโทรเพื่อเขาจะมาเอา เอากระแจมาแปลงรถนะนะ แต่ว่าปานนี้ยังยังมีมามีหอดอยู่โทรแต่แปดโมง นี่เก้าโมงเลย ก็ไม่ได้ไกลนะประมาณสี่ห้าลัก ทางกับทางดี ทางอย่างทางแดง ป่านนี้ฮอดแล้วครับว่ามีลงทางร้อยเปอร์เซ็นต์เลยลงทางแน่นอน ทวิตว่าหยิบปิ้งน้ำพอ อย่ามันเทิงดูกันเลยเดี๋ยวเข้าแห้งเลย แกงตับมาโทแล้ว ขาดไม่ได้ทุกคน ปลาแด เพิ่มเพิ่มความหนู เออสีเบิ่งบัดนี้ เห็นหม้อทุกคน หม้อเป่า หม้อเป่าบง อืมบัดนั้นความแซ่บ <laughs> พากันลงทางเบาฝืน
นั่งนั่ง
เบาฝืนกับเบาไฟน้อยลงทาง
ไปเข้าไป ไป
จะเป็นไฟพี่ปอบวะ
เออเจอได้
อยู่เฉย
โอ้เจอ
โอ้เอาอันนี้ก็ได้
เบิ่งมันจะหายแล้วกัน <laughs> กัน กอดเอามันยัดเท้าเอิกกัน
ปอบมาได้เสือ
การประกันมียานอยู่แล้ว
ไอ้
ไก่เด้อบนหน้าต้นไม่ดูคุณใด
เออนะ ให้พี่ปอบเปิดไผ่เทงเข้า
คือได้ถือป้าชนอย่างนี่ได้
ไอ้
ป้ายชนอย่างกูได้เก่งเพ้อ
ตามมาโทรพี่น้องเลย
เช็ดเก่ายังเมื่อมันเก่า นอนหมด
<laughs> มอดไฟเบิ่งก็ยังมามาบอยู่
เฮ้ยเป็นไร
เก่าก็มีห้องไม่เก่าค่ะ
น้าบ่าวครับ ร้านชวนสากับลงถะ <laughs> เดี๋ยวได้เสียผู้ไปหับนะ <laughs> เบียวแบบ เนี่ยไม่ได้เพิ่มไม่ได้เยอะเลย
โอ้โหไปหาผมมันก็ปั้นรถดูไม่ง่ายขนาด นั้นมันเกลมา
โอ้
มาน้ำมามันแม่กันนะเงินได้ที่จะส่งกันนั่น
ได้อยู่ว่าทง
เบิ้งเขาว่าเขาเขาเห็นพี่ปอบ
เหรอ
นี่สองคนนะ
เห็นเลย การล้อไฟพลครับคือแต่
แม่แม่ไผ่เขาจุดท่าเลยจ้ะ
จุดท่านพโลทางเขาก็ไม่ได้จูดแต่เขาตัดไม้ไว้คือได้
บัวเหรอ
โอ้
เออ
เออ
เออมันก็ได้ได้ช้างเขาอีกแถวนั้นเต็มเบิดแถวนั้นนะ เป็นแคมป์
เฮ้ยมีฮอดสร้างนะ
เป็นแคมป์เข้าแถวนั้นนะ
มีฮอดพี่เครื่องกลางพี่ แต่ไปทางที่นั้นชื่อแล้วแต่กันไม่ได้แวะเดี๋ยวนี้ชื่อชัดลงเตอร์เลยทางโค้งไปทางซ้าย
อย่ามาทึแล้วแต่อย่ามามีฮ้อน
ไก่โคตร
เออมันก่ายนั่นที่ แต่ไม่ได้มาแค่ทางเขตนี้นะพวกแฮกบุญแฮกพี่แฮกบุญนี่
เอ๊ะมาใส่อะ
เออ
แต่จะมาใส่นั่นแหละ
โอ้ยเพื่อเอาขี้กระเดินมาปะอันนี้พร้อม
อืม
แม่ซา
เอา เอาไปทิ้งเลยอะปู
บัดเท่านั้นทุกคนเด้อ ไปเลยเถาะได้ไปเลย ไปเลยเถาะเด้อ
แกล้งสิ
เอาเอานุ่มพุ่น ล้างมือล้างมือ
อืม ดูโคมาอะไร
มือกี่เข้าเฮา
ไปดูโค โอ้หาล้างมือเขาไหม
เดี๋ยวดิกินข้าวหม้อแล้วบ่
เอาล้างมือแม่เพิ่น
มา
เก้า
อิ่มเลยไปข้าวกินข้าวครับ
มาได้เพิ่นจะย้อนได้เลยเพิ่น ความย้อนมันจะได้เพิ่น
โอ้โทษก็ได้ครับ
โอ้ยสั่งเลยไปกลับ
เล่นนั่นกว่า
เออว่าว่าไม่เยอะอีก สั่งว้าว
ไปมือนะ
ย้อนเจ้ารถจะมีความคอย
เจอนะโบอีจีนี่
ไปลุกลุก เอาเอาขี้กระเดินคอยบอกจะจะไปเบิ่ง
เดี๋ยวไปนำคำนึงก็ได้ที่
สองขับไม่ได้บ่
แพ้มือซ้ำคำเลยสิ
เอาหมดเลยบงเอามาอีบง
มันระบบ มันระบบ
หมอนะ บ่เพิ่นเบิ่งดูเพิ่น เบิ่งดู หมอเอาโทยนะเอาเพิ่นละบง
เบิ่งนั่นเฮาขี้ดินถือเข้า ยื้อๆเอาบง
มามาลุงปานาอาบ่ชุกทุกคน เข้านำกัน เด้อไอ้ ลงทาง บ่ บ่เพิ่นพาลงทาง เห็นพี่ปอบพร้อม <laughs> จะเห็นตัวเด้อพี่ปอบ
ขอเมีย บ้า
เดี๋ยวไม่ถ่ายรูปมาค่อยเบิ่ง
เอาพลท้าย
เป็นตัวเลย
เดี๋ยวเห็นมือหน้าจะถ่ายรูปบ่ค่อยเบิ่งนั่นเด้อ
เราจะไม่ถือ
มาเด้อเอาได้
มาน้ำคนรอเธอเดี๋ยวลงทางใช่ไหม
อืม
สับไปเก่า สับไป เอาเอาอีกครึ่ง
อืม นับมากัน
ย้ำเข้ามาเลย
อืม
อาโต จะอิ่มอะไร จะกินเบิร์ดจะอิ่ม
หิว
กินผุด เข้าก็อ่อน
ไงมันนี่นะมันดีเถอะ
กินได้บ่เพิ่น เคยสู้แล้วเพิ่น ปลาเตย สดน้ำฮ้อนๆตำมะโท ตำโทเผ็ดๆเข้ากันเหนียวๆไปเข้ากันน้ำดำ โป้ มียอมปะเลยได้เด้อ
นี่เด้เอาตัวนี้เด้
เอาเอาตัวเอาข่อยสบายเนี่ยบ่ ได้ประโมง
ตัวได้ปลากินบ่
เจ็ดตู้ อืมแปดตู้
หกเจ็ดแปดตัวแล้ว โอ้ย
ลักหรือบ่ปลาบ่
เดี๋ยวยาวอยู่เว้ย เอาละบ่เพิ่น
ให้อิ่มแล้วนะ
อืมบ่ง
เลย
บ่งห้างอ่ะ หม้อ กินน่ะ
กินแล้วแหละ โบ่งมันเปิ้ลเลย
เคยสู้เอาเพิ่น
เจ้ากิน กินไงไป
ทะเลแกงเพื่อเจ้าเพิ่น
โอ้ยเฟ้อเฟ้อให้อิ่ม
นี่เลย
ตอนไอ้เขาบอกนะว่า โทรศัพท์เขาโทรมา
อืม
ก็เลยอาบน้ำอยู่
เอามาอีกเอามาโลดบ่ง เปิ้นก็เปิ้นเอามา บ่งบ่งบ่ง อันเดียวนี่ เอาตัวเล็กนะ อี ตักเปิ้ลนี่
เอาอีกว่าน้ำ เจ้านี่โบ่งเจ้านี่
นำหายตกน้ำ
ไงมาพาบรินวิลา
อันนี้นี่
ว่าเพิ่นเนี่ยพาก้าวไปห้าน
มันจะกินก็กิน
จะน้ำมันรถหมด
เนาะ ว่ากันแล้วกับ อะไรได้ อะไรได้
ไก่
ว่าเพิ่นนี่กายยามหมาเลยเพิ่น มันต้องพาแว่แหละบนเลยบนหนึ่งเลยพอ
กินเขาโอนอะไร
กินเขา อิ่มแล้ว
ชุดน้ำมาสิ ปู้เลยจังเลย
มือมึงหนึ่งโจดเปลือ สองมือเออ
มั่งโหแล้ว
นั่นคือ
หลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วครับก็พากัน หายามเบ็ดเลาะมือบัดนี้ นี่ มาอีกแล้วตัวหนึ่ง มีผิดหวังทุกคนเลย
ติดกับดอกโบเลย ต้องนั่งนี้
หึหลุดบ่
โอ้ กูไข่มัน ไม่ใช่ทุกอย่างกันนี่บ่
ไปกู้อยู่ ไปปลดอยู่อ่ะทื่น
ไปปลดอยู่บนนั้นน่ะ
ไปยามไปเรื่อยๆ พอได้ปนอยู่พี่น้องเอ้ย
เข่งเข่ง ลูกอีกเลย ไปโป้ยก่อนดีกว่าดีอ่ะ
ขออย่างก่อนบ่ อ่ะทุกคน ขออนุญาตไปหายามเบ็ดกับมันนี่ กันเพิ่มมาเบิ่งขอมากับใจอะไร อยู่ดีมีแหงเบิดสักครู่ทุกคนเจอกันคลิปต่อไปทุกคน ว่าเราชอบชิมามก็ ฝากติดตามชมอยู่ดีมีแหงตามเบิดลำเลย